พี่สารีสวัสดีครับผมทุกท่านครับกำลังเดินทางกลับนะฮะเพราะว่า หลังจากไปให้ปากคำเสร็จประมาณบ่าย 4 โมง บ่าย 3บ่าย 4ก็เดินทางกลับเข้ามาในเมืองสกลไปรับงานอีก นะครับคืองานส่วนตัวก็ต้องเอางานช่วยเหลือสังคมก็ต้องเอาพี่อังสวัสดีครับคุณพี่นันสวัสดีครับ นะพี่น้องจะรออะไรนะครับพี่น้องต้องกดไลค์แล้วครับพี่น้องเลย วันนี้ผมไปเรียบร้อยแล้วนะครับไปดูในชุมชนได้นะครับ ไปดูในชุมชนนะฮะผมไป ให้ปากคำเรียบร้อยนะครับในฐานะเป็นพยานนะย้ำนะกูไม่ได้เป็นคนร้องเรียนกูไม่ได้เป็นคนร้องตรวจสอบกูเป็นพยาน เห็นอะไรก็พูดอย่างนั้นนะพูดตรง คุณเมย์อุดรสวัสดีครับคุณ NNMM สวัสดีครับคุณ PVS นะครับเดี๋ยวจะมีทีเด็ดครับถ้าไม่มีอะไร ถ้าไม่มีอะไรพลิกผันนะจะมีทีเด็ด วันนี้เสร็จงานไป3เรื่องนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีกเรื่องหนึ่งอีกไปอีกเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากๆบอกตรงๆเหนื่อยมากๆทำไงดีเนาะ คุณนงคราน นะคืนนี้เรามาดูกันนะครับว่า คนที่ออกมาท้าทายคนอื่นจะพูดอะไรบ้างนะครับคือทุกอย่างขั้นตอนการทำงานป่าไม้สอบแล้วนะครับผมได้ยินว่าป่าไม้ไปสอบเรียบร้อยแล้วตรงช่วงเช้าแต่ผมสอบช่วงบ่าย นะครับและจะมีการเดินทางไปพบกับท่านผอ.ป่าไม้อีกทีหนึ่ง นะครับแล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์ซึ่งผมอาจจะขออุบไว้ก่อน ผมจะขออุบไว้ก่อนนะครับไม่งั้นมันไม่ตื่นเต้น เนาะมันไม่ตื่นเต้นพี่น้องครับฝากกดไลค์ถึง100หน่อยนะครับพี่น้องเอ้ย นะทุกอย่างเป็นไปตามระบบครับ อำนาจเป็นของพนักงานสอบสวน สืบสวนสอบสวนเป็นอำนาจของตำรวจนะไม่เกี่ยวกับ EQ EQ เป็นแค่พยาน นะครับ EQ เป็นแค่พยานผู้เสียหายคือกรมป่าไม้หรือทางราชการผมเป็นเพียงแค่พยาน เพราะฉะนั้นผมเห็นอะไรในคลิปวิดีโอเห็นอะไรใน Facebook ผมก็พูดไปตามนั้น ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่งตัวผอมๆพูดว่าเรานี่นะ เข้าไปตัดหญ้าปลูกยางจริงแต่เราเนี่ยไม่ได้ตัดไม้เนาะทุกคนต้องเข้าใจด้วยเนาะเราก็พูดไปตามนั้น นะครับเราก็พูดไปตามนั้น ส่วนเรื่องไอ้กากเนนแพนด้าผมไม่เคยสนใจแล้วแม่งมีแต่ข่าวกุเรื่องนะมีแต่ข่าวกุเรื่องมีแต่ข่าวอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระชิบหายเลยวันหนึ่ง ว้ายคุณมโนยกเรื่องนี้ได้ไงมันมีการแจ้งความคดีอาญาแผ่นดิน นะครับ ส่วนตำรวจจะสืบสวนสอบสวนใครเพิ่มเติมเดี๋ยวเขาเรียก เดี๋ยวเขาก็เรียกเพิ่ม นะผมหนึ่งในพยานครับผมเป็นพยานคือตัวผมเนี่ยมันเป็นพยานแบบไม่ใช่เป็นประจักษ์พยาน ผมเป็นพยานที่เป็นคนไปเร่งรัดนะครับไปเร่งรัดคือตามที่มีบุคคลที่ร้องเรียนจากฝรั่งเศสแล้วผมเองเนี่ยไปเร่งรัดแล้วเดี๋ยวผมจะทำหน้าที่ผมเพิ่มเติมเข้าไปอีก นะครับไม่ต้องห่วงนะไอ้หนูสอบเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะมีพยานเพิ่มเติมอีก นะไม่มีทางที่จะปล่อยง่ายๆไม่มีทางจะปล่อยง่ายๆนะครับผมได้ยินเขาบอกว่าผู้บังคับบัญชาเร่งสำนวนแล้วคุณแอนสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะขอพบท่านผู้กำกับนะครับผมจะขอพบท่านผู้กำกับเพื่อกำชับหมายถึงว่าเราจะไปสำทับอีกทีว่าท่านครับเรื่องนี้เป็นเรื่องความเสียหายของประเทศชาติของทรัพยากรนะฮะผมก็จะไปนะครับ แล้วก็ทุกท่านครับข่าวดีครับข่าวด่วนกับข่าวด่วนข่าวด่วนข่าวดีครับพี่น้องครับ จดหมายที่จะส่ง เรื่องที่จะเทียบเคียงคดีของพี่อัจฉริยะนะครับเทียบเคียงคดีของพี่อัจฉริยะเรื่องคดีละเมิดอำนาจศาลที่จะส่งไปให้ ศาลอุทธรณ์ภาค 4เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะมีการส่งไปรษณีย์วันพรุ่งนี้ครับ จะมีการส่งไปรษณีย์วันพรุ่งนี้ครับ นะหวานเจี๊ยบพี่น้องครับเมื่อกี้พัชรมนเซ็นให้ผมเรียบร้อยแล้วนะครับหวานเจี๊ยบ นะ สวัสดีคุณอนุรักษ์คุณน้อยคุณธนูทวยนะครับ ก็จะส่งไปนะครับ เรามีหน้าที่ทำอะไรเราก็ทำไป เราเห็นว่าคดีของพี่อัจฉริยะน่าจะเป็นคดีตัวอย่างเทียบเคียงได้กับคดีของใครบางคนเราก็ส่งไป นะครับวันนี้เรายอมเหนื่อยผมยอมเหนื่อยนะครับผมก็ทำหน้าที่ของผมไปอะไรที่ผมทำได้ผมก็ทำไป นะครับกำลังจะถึงออฟฟิศครับไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวจะจอดรถแล้วนะฮะเดี๋ยวจะจอดรถแล้วเดี๋ยวจะไปออกกำลังกาย ขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดก่อนอาบน้ำอาบท่านิดนึงแล้วก็จะไปออกกำลังกายสักชั่วโมงนึง ไม่เกินกว่านี้นะครับหนักมากก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวหักโหม นะ สวัสดีคุณโนโมนะฮะ <coughs> นะ ไอ้ปัดตกปัดโตะเลอะเทอะนะครับเลอะเทอะ งานนี้ผมจะร้องผู้การผมไม่สนใจมีคนไปให้ข่าวว่าปัดตกซึ่งผมไม่เห็นด้วยผมจะร้องผู้การเดี๋ยวกูกลับมาวันศุกร์ก่อนกูจะร้องผู้การ นะกูจะทำหนังสือถึงผู้การจังหวัดเดี๋ยวกูจะทำหนังสือถึงผู้การจังหวัดคุณวินยูสวัสดีครับ พี่ประกรณ์ผมงอนโป้ง <laughs> นะพี่ประกรณ์ผมโป้งแล้วนะบอกก่อนนะ งอนไม่ได้สักทีงอนแล้วก็ไปเข้าช่องเขา นะฮะทุกท่านครับ วันนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับนะ อย่างที่บอกนะครับวันนี้ผมทำหน้าที่ของผมตามที่ตำรวจนัดแล้วนะครับผมสอบปากคำแล้วป่าไม้สอบแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะรอสอบพยาน เซอร์ไพรส์ จะมีการคุณรัตพลสวัสดีครับจะมีการสอบพยานอีก ให้เหนียวแน่นเข้าไปอีก นะครับผมเสนอกับทางพนักงานสอบสวนไปแล้วนะครับจะขอนำพยานเข้าสืบจะอ้างพยานเข้าสืบอีก2ปาก ขันชนะครับพี่น้องครับเพื่อไม่ให้มีโอกาสที่จะหายใจก็ต้องเล่นกันแบบนี้ นะจ๊ะ อย่าโกรธพี่เลยนะจ๊ะ พี่ก็ทำตามหน้าที่จริงๆ คุณสิริกัญญาคุณสะอีกสวัสดีครับนะครับคุณ PVS สวัสดีครับนะผมจอดรถคุยแล้วฮะพอดีผมมาถึงหน้าออฟฟิศแล้วคุณทุลีสวัสดีครับ คดีไหนครับคุณรัตพลโอ้โหคุณรัตพลไปอยู่ไหนมา วันนี้ผมไปสอบปากคำที่เต่างอยครับผมเป็นพยานครับเขาเชิญผมไปเป็นพยานผมก็ไปคุณเอเดสันสวัสดีครับคุณวันเพ็ญสวัสดีครับคุณสาวิตรี ขอบคุณมากนะที่เซ็น เอกสารให้พี่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะส่งไปรษณีย์ให้นะครับเรื่องการส่งเอกสารเพิ่มเติม ข้อมูลข้อเท็จจริงเปรียบเทียบนะฮะ นะเราจะทำให้ดีที่สุดครับพี่น้องครับคุณสุภัตราสวัสดีครับทุกท่านครับผมทำหน้าที่ของผมอย่างเต็มที่อะไรที่เป็นหน้าที่ของหน่วยงานราชการก็ว่าไปตามหน่วยงานราชการ นะครับ นะครับแล้วก็วันนี้เห็นว่ามีคนบางคนเนี่ย ไปถูกดำเนินคดีที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะฮะ เซ็นอนุมัติรัดคอหมูอ้ยา นะฮะ นะครับโทรศัพท์เรียกครับเลยตกข่าวอ๋อมันมีคดีสวนยางน้อยสวนยางน้อยพอดีเขาเชิญผมไปเป็นพยานเขาก็เลยสอบปากคำผมนะครับแล้วก็มีสอบปากคำป่าไม้ แล้วเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวมันจะมีเซอร์ไพรส์อีกให้ทุกท่านได้ดูอีกคุณสาวรักษ์สวัสดีครับ นะเพราะฉะนั้นหนึ่งวันนี้ผมไปทำตามหน้าที่ผมแล้วนะครับผมไปทำตามหน้าที่ผมแล้วนะครับ ขั้นตอนของผมจบเบื้องต้นตรงนี้ก่อนแต่จะมีการเพิ่มเติมหลักฐานเข้าไปอีก จะมีการเพิ่มเติมหลักฐานเข้าไปอีกครับ นะครับ คุณจินตนาคุณคริส อ่านว่าอะไรดีครับพี่คริสชัสคริสชัสนะชัสนะครับคุณสุดารัตน์นะฮะ นะเรื่องที่สองครับทุกท่าน นะเรื่องที่สองครับหลังจากชอริวเฮียงน้องชอกูเฮ้ย ใช่ไหมน้องชอถูกต้องแล้ว นะน้องชอริวเฮียงผมเมื่อเช้าเนี่ย ลายต่อไปสถานีต่อไปเซียวเหลงเปี้ยว <laughs> นะผมบอกแล้วนะทยอยกัน หลุดออกมาทีละอันทีละอันทีละอันนะรู้จักเซียวเหลงเปี้ยวไหมฮะ นะครับเป็นตัวละครจีนในเรื่องมังกรหยกนะครับเซียวเหลงเปี้ยว นะครับปรากฏว่าก็ถูกปลดกลางอากาศเหมือนกันก็คือให้โอกาสไปที่ชอบที่ชอบ นะฮะเป็นไงฮะ เชื่อผมหรือยังครับน้องชอหรือเฮียงของกู นะ น้องชอหรือเฮียงนะครับ หลังจากที่น้องโดนเชือดก็คือโดนตำหนิติเตียนไป นะก็จะมีน้องผู้หญิงโดนอีกแล้วแล้วก็จะมีผู้สูงวัยคนหนึ่งโดน โอ้แม่เจ้าคุณอุทัยสวัสดีครับคุณจินตนา โอ้แม่เจ้าจริงๆนะฮะคุณจินตนาครับ เป็นไงฮะคนที่ออกมาเชือด เพราะอะไรรู้ไหม เชือดเพราะอะไรรู้ไหม นะฮะ อะไรนะโหเยอะจังเชือดเพราะอะไรรู้ไหมครับเชือดเพราะว่าสวยเกินไป น่ารักอ่ะ เซียวเหล่งเปี้ยวเขาน่ารักอ่ะ นะครับเซียวเหล่งนึ่งกันแหละเซียวเหล่งเปี้ยวเนี่ยเขาน่ารัก นะกระบี่ดาวตกด้วยนะโอ้โหนะ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาอยู่แล้ว นะครับ ดูคุณทนายผอมลงคงมีงานเยอะพักผ่อนบ้างนะคะครับพี่สุดารัตน์ แม่งโซมเลยพี่จริงๆผมพุ่งตรงเลย นะครับตั้งแต่เช้าเพิ่งกินข้าวเนี่ยพี่ ไม่รู้ว่าแม่งเราทำอะไรตรงนี้ไปเนี่ย นะเวลาของเราสมองของเราสติปัญญาเราเงินของเรา ทุกท่านเชื่อผมไหมต้องลงทุนด้วยตัวเองหมด นะแต่แปลกนะมีคนบางคนได้กินซีฟู้ดด้วยอิจฉา <laughs> นะ ถูกต้องเห็นด้วยต้องตอกฝาโลงให้สนิทเพราะพวกนี้อะไรนะกลับตัวไม่ได้ คุณนายไทยรัฐสวัสดีครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับพี่น้องเด้อนักกบสวัสดีครับสาราชรถคุณทัศดรนะครับคุณบรรเพ็ญงามโสภา นะคุณงามโสภาคุณจิตติมานะครับแม่น้องสวัสดีครับ ผมตัดสินใจแล้วครับจะนำพยานเข้าสืบนะครับในเรื่องคดี เข้าให้ปากคำเพิ่มเติมไม่ใช่สืบผู้ผิด ส่วนคดีไม่คดีส่วนเรื่องของชอริ้วเฮียงมันเป็นเพียงอุทาหรณ์ นะคุณสุนีนาคุณเซียสวัสดีครับคุณรัชชรมันเป็นเพียงอุทาหรณ์ให้กับคนที่อยู่ใกล้ชิด พระเอกกับนางเอกบางเรื่อง เขาค่อยๆกำจัดออกไปทีละคนหมายถึงว่าเอาออกไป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  นะครับโดยเฉพาะไอ้คนที่อาจจะมีปัญหาเอาออกไปออกไปออกไป นะครับกุ้งมังกือกินก่อนไปเที่ยวฮ่องกงอุ้ยตายตาย เขาอาจจะฉลองชัยชนะของเขาก็ได้นะครับพี่ PVS คุณหมวยสวัสดีครับ ถูกต้องไหม เขาอาจจะฉลองชัยชนะของเขา หรืออาจจะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายของเขาคนเราเนี่ยเวลาดูหนังจีนไหมครับดูหนังจีนหรือดูละครไหมเวลาจะเข้าสู่แดนประหารเนี่ย ทางศาลหรือทางเรือนจำเนี่ยจะหาอาหารดีๆมาให้กิน <laughs> นะก่อนจะเข้าสู่หลักประหารเขาบอกว่าผู้ที่จะถูกประหารต้องอิ่มท้องไม่งั้นตายไปจะกลายเป็นสัมภเวสีเร่ร่อนหิวโหย เพราะฉะนั้นการได้กินอาหารดีๆอิ่มๆเนี่ยมันก็เป็นบุญวาสนา คุณยังมีบุญวาสนาที่ได้กินอาหารดีๆเนาะคนที่เขายากจนเขาก็มีโอกาสได้กิน ส่วนใครจะบอกว่าเป็นอาหารมื้อสุดท้ายหรือใครจะบอกว่าเป็นวิถีของขอทานอะไรก็ตามอันนั้นแล้วแต่จะมุมมองคุณวรจิตสวัสดีครับคุณมณีสายคุณสมพร